ที่จริงอยากจะเอาวิ่งไปให้สมกับการเป็นเด็กแว้นหน่อยแล้วก็
น้องน้องกูเปิดเต็มตัวนะ ฉีดปัวมาแล้วครับฉีดปัว ฉีดปัวครับผมฉีดปัว
เหลือแค่ถืออาวุธ พ่นแก๊สไปเท่านั้นแหละ
ระเบิดแก๊สไปแล้ววะ ฉีดปัวครับฉีดโอ้โห
อะไรนะแดงๆวะเนี่ยดูไม่ออกเลย
เก็บได้ไหม พี่ครับป่าบ้าวันนี้กลางวัน
สาบานสาบานแล้วแหละ
กลางวันไอ้เหี้ย
ลาก่อนนะทุกคน ไปละ
หมายความว่ายังไง
เลยจะไปวะ ผมมีหน้าที่ที่ผมต้องไป
ไปไหนวะ
เออ
ระเบิด
เห็ด
เห็ดอ๋อ
อะไรวะ
กูเจอเห็ด
เห็ดเห็ด
แล้วก็ลังตัวเหี้ยอะไรเนี่ย ทุกคนครับเจอเลยครับ มาเรียกเพื่อนแล้วเฮียอ๋อ
ไม่เป็นไรยังไม่ตาย
อ๋อ โอ้ จะโดน Charger แดกโอ้
ไม่เป็นไรหรอกอร่อย
พี่ผมติดบั๊ก ผมติดบั๊กผมติดบั๊กอยู่ใน Charger
อร่อยดีเชื่อพี่
ไหน
อ๋อ
น้องกูอยู่ไหนวะ
มาแล้ว เอ้ามันหายไปไหนแล้ว เอ้า Charger หาย เอ้าวัด
มโนเปล่า
โอ้กูอยากให้พี่กูได้นอนอยู่มันแบบ
<laughs>
หรือรู้เรื่องมาโนหรือเปล่าอี ตัวกูเด้งเลย อ้าอยู่นี่
อ่าเจอ
หนู ได้ปะ เออ ตัวอะไรอยู่ข้างๆกูวะ โอ้ยกระดกเต็มเลยเหี้ย โอ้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 
โอ้คือพวกมึงทุกตัวจะโผล่มาตรงกูหมดเลยเหรอ
พี่บางส่วนมันก็ไม่ถึงกับทุกตัว
โอเค เรียบร้อย
มันทุกอย่างบนโลกใบนี้มาโผล่ตรงกูไม่รู้ทำไม
พี่ตรงผมก็มีฮัลโหล โอ้เธอ Charger อีกแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ยชีวิต
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
โอ้
ไม่เห็นเท่ากับไม่มี
กูโดนอีกแล้ว
ได้เหรอ
โอเค เออ
ไม่โดนเลยครับ เออหนู
เอาไปเลยเหี้ย
เหตุผลนี้ได้จริงใช่ไหม
แล้วก็ไม่มี
หนูมันกำลังไปหามึงนะหนู
ไหน เรื่องอะไรแป๊บนึง อะไรอะไรแดงสาวแดงแดงเออ
แตกเข้าไปเนี่ย แข็งดีนะ
อะไรวะเนี่ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเล่นเตอร์ติสอีกแล้ว
เออโอ้ชิดหนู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 
อะไร
คนกระโดกไอ้เหี้ยลูกหมด
โอ้บังเกอร์
เฉีย ไปปลดเครื่อง
ฝากด้วยนะ แม่สวย รอดโอ้
อ๋อ
เป็นไร
นั่นมัน อืม
บังเกอร์บอกเจอบังเกอร์
มึงเห็นกูอยู่ใกล้มึงไหม
ไม่เป็นไรบังเกอร์เรารู้ว่านายเจอ แต่เราจะ ignore นายอยู่
อิกนออยู่ไม่ถือว่าไม่มี
ไม่เห็นเท่ากับไม่มี
เออช่วยด้วยช่วยด้วย
แป๊บนึง ตูดเข้าตัวเองอยู่
โอ้ยแต่สุด
ไม่พังเหรอถามจริง
หมดยัง
น่าจะหมดกดโหลด กูจะเหี้ยแล้วกลัวเลย
มาถึงเปิดหมดหรือยัง
กูไปถึงต้นกระดกไง
ไม่หมดง่ายๆหรอกต้นกระดก
นี่แหละ
เหลือที่เปิดน้ำมันอีกที่หนึ่ง ตรงนั้นแหละ ทำไมมันมืดจังอะ
คัตเตอร์เดียตัวบักควายเลย
เออแป๊บหนึ่งกูรู้แล้วไอ้เหี้ยรอกูแป๊บหนึ่ง
อ้าว
อืม
ดูฝ่ายไปลงแก๊ส
มันเรียกญาติแล้ว
ไหนตรงที่
โอ้กระเติบ
ข้างล่างมีตักแตน
ไม่ได้มีแค่นั้นเชื่อพี่
ตรงๆว่าผมอยากเอา supply กล่องมากเลย
ก็ไปเอาดิ
ขอเคลียร์ข้างหน้าก่อน
เออไปเอาก่อนแล้วเดี๋ยวเขาเคลียร์ให้
โอเคมี turret ลงซ้ายมือหนูนะ
อืม
ก็ดูร้อนแรงดีนะโอ้นั่นมันตัวอะไร
ลองดู ข้างหน้ากูตัวเหี้ยอะไร พี่ต่อตัวอะไรพี่หน้าพี่มันอะ
เออ ไททัน
เอเครื่องอยู่ไหนวะ
นาดีไปละ
เครื่องสตาร์ทอยู่ไหนวะ เอาอยู่นี่เจอแล้ว
ลงไปหาครับ โอ้ย สูงเนินนี้ โอ้ turret ดีอย่าหันมากู ได้ไหมไม่ได้โหลด
อย่ายางกันเด็ก
สวยเดี๋ยวมาก ใจเย็นมาช่วยเปิด
อะไรวะ
ช่วยเปิดก่อน
รหัสอะไรวะ A1 B1 A2
อัน
ทุกคนแลดูสนุกดีนะตรงนั้น
ไอหนึ่งหนึ่ง A อยู่ไหนวะ
เริ่มจาก
โอ้
คุ้มกันหน่อย ตอนนี้เปิดยังวะ
เปิดแล้วตรงนั้นน่ะ
โอ้โหเฮียอันนี้สินะอ๋อ คุ้มกันน้อย เอาเปิดดิเพื่อน เอาเปิดแล้ว
ไปเปิดเครื่อง
สวิต Nintendo
ฮะ
สวิตไง
อืม
เอ๊ะไปเลย ประมาณ1 โลนั้นจุดเกี้ยอะไรวะนะ โอ้ปะ
ก็แต่ตำข้าว
เสียงมันเหมือน ชัตเตอร์เลย แต่ไม่น่ามีไม่น่าจะคิดเอง มีรางใหญ่ขวามือตึงเรียนมาเพื่อทราบ แล้วก็แดนสโลตามหนูค่ะ
มันเป็นหน้าที่ของด็อกการ์ด
โอ้เฮียเดี๋ยวหมด
อืม จะยิงไหมจะยิงก็ยิง
ไม่ยิง
กูว่าเดี๋ยวก็ได้ยิงกันตรงนั้น
เดี๋ยวปล่อยมันไงเข้า
ต่ำไปนะ
Dropping a pin. North, 100 meters.
แน่นสัตว์
Bug outpost. Calling in orbital strike.
เหล็กรูนึง
หลายเนี่ย เออ เดี๋ยว
ว่า
จะแวะไปข้างล่างแบบ ข้างล่างมีเพชร
ไปดิ ไปดิ แล้วบังเกอร์ได้เปิดยัง
มีบังเกอร์เดือ
ยังที่R4มันเจอ
ไม่มั่นใจต้องถาม
โอ้ heavy เหรออันเนี้ย
ไหน ไหนจะเพชรตรงนี้
มีของดีป่ะเอา
โหลดอยู่อีก52 วิ มีของดีอย่างอื่นเนี่ย
เอาปืนไฟฟ้านะ
ใช่
ข้างนู้นมีอีกนะระวัง ข้างหน้าเหลือตัวเดียว
ไหนวะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ยิงมันเดี๋ยวมึงยิงกู
โอ้ฟา I need support โอ้500โลข้างหน้ากูประสบ
อะไรวะ
โอ้ยอยากได้ยา
ตรงนี้น่าจะมีมั่ง กระสุนระเบิดระเบิด ไม่มีนี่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 อยู่นี่นี่
ยา
ใครว่างมาช่วยตรงนี้บ้างก็ได้นะ
<laughs> กำลังไป
เอาเพื่อนอีกคนไหน
New mag. Samples collected.
วิ่งหนีอยู่กับกูเนี่ย
เขาอยู่ด้วยกันสองคน
อยู่ด้วยกันไม่ช่วยกันวะ โอ้โห อะไรวะนะ
รูบาไททันเหรอ ไม่เฮฟวี่เน็ต
ใช่นั่นตรงนี้ไปเทไว้แดด
เขายิงอะไรกันวะ
ขาไปไททันเขาเห็นแวบ
ยิงไว้ไททัน
ไอ้เหี้ยคือแม่งระเบิดอลังการมากอะ
ๆโอ้ยหอบแดก
กดวี วีสิเนาะ
ไม่เอาเปลือง
โอ้ย ดิสพายเอาก็ได้
เมื่อกี้มีลองหาสตรีมอยู่เลยสัก
ก็ธรรมดา
มาเจอ
อาเจอร์
Southwest.
อืม
เรียบร้อย
โอ้ ผู้โชคดีก็คือที่โหล
Reinforcing.
อีกแล้ว โหไป
North,
โอ้ตะกแตนตะเป้า
South.
เหลือลูกเดียวติ
สอง
เออ
โทสาม
Requesting sentry.
หลังเข้าไอ้เหี้ย
Requesting air support.
เออ
โอ้ยตะกแตน
How'd you like the taste of freedom?
โอ้500 โลแล้วเหรอ
โอ้ย
Southwest, 50 meters.
อะไรโลใครวะโอ้
Reloading!
ตัวเหี้ยอะไรเข้าหลัง เออสวย เก่งมากทุกคนโอ้โหตัวเหี้ยอะไรเนี่ย ไม่ชัดจะมาได้ อินเทลเนี่ย ไม่
Sending in an eagle.
เลย
โดนใจ
อินเทลแน่เลย
Heavy, southwest, close. New mag.
ตายได้ไงวะ ตัวยิงเหรอ
ไม่ไม่ได้ยินหนูกำลังวิ่งบนอยู่เลย
และไอ้นู่นน่ะ
เกิด
ง่ายไอ้เหี้ย ไม่ ตาย อาโปกูเกือบโดนจิ้มนะ เอ๊ะนั่นอะไรอ่ะ
Marking location, west.
เดี๋ยวพี่เอาแก๊สลงก็ได้มั้ง
มันคืออะไรก่อน
รางเล็กคิดว่านะ โอ้สบาย
Bug outpost spotted.
ลงแก๊สให้พี่อ่ะ
Requesting orbital strike.
กินเคส
Requesting air support.
เหยื่อรอด
จะตายแทน
Calling down a sentry.
เออสวย เฮ้ยเรายิงคอร์สกันอ่ะ
มันมี sample อะไรบ้างข้างล่าง
โอ้ยมีแต่เล็กๆมั้ง
มี
โอ้เชิต
พี่กูเจออะไรกัน
ของใหญ่ของใหญ่
อ๋อชอบเลยดิ
Sending in an eagle.
เสามาแล้วนาปาล์ม
แสดงว่าใหญ่จริง
เออเข้าไปไม่ได้จังหวะนี้ ถ้าเข้าไปกูไหม้แน่เลย
ไม่
ไม่เหลือ
โอเค เอเทนไปเลยลูก เนี่ยยิวเนี่ย เหลือไม่ตาย หลังเราตัวอะไรไม่รู้ แต่ก็แตน เฮ้ยนิ่งๆอยู่เพื่อน ข้างหน้าสองตัว แผ่นดินไหว
พี่ก็ไป support พวกเขาก่อนแล้วกันนะหนูขอไป
หยิบเข้าไป
ผจญภัยก่อน มีพี่ไปช่วยคนน่าจะไหวอยู่มั้ง
นะ
Rare sample acquired.
นะอ้ายเปิดได้บ๊อบ
เปิด ญาติอยู่ข้างหน้า
Requesting sentry.
500เลยเหรอ
เออ
Calling in orbital strike.
โอเคนะ เกียร์นะ ลืมกด เฮ้ยย้อนลงมาดิเพื่อน
I'm on it.
ตรงนั้นตัวอะไรนี่
อืมเสียงเซิร์ฟเวอร์พี่
Southwest.
มีตัวอะไรไม่รู้เราไม่ไปยุ่งแล้วกัน
โอ้น่องไก่ โอ้น่องปอกเสียใจ
I'm on it.
ชีวิตก็อย่างนี้แหละพี่ พี่มันไม่เติมกระสุนให้ผม
ยิงมันเลย
กูไม่ช่วยแม่งกันนะ อะไรมาอีกที่ไหน
ข้างล่างนั้นมีอะไรพี่ตองข้างล่างนั้นพี่ตอง ไม่ใช่ไม่ใช่ข้างหลัง
ไม่รู้
กำลัง
Requesting air support.
เออหน้าต่างเหมือน Hellbomb ไม่ต้องมาก็ได้พี่
For prosperity!
Hellbomb อืม
โอ้ย
ใครพูดภาษาแมลง
มันจะความเขียวแล้ว
เก็บแน่เลย ผมไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่
อู้หลุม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 
Objective located. East.
ข้างหน้าพี่ตองโคตรเยอะเลยอะ
ถูกต้อง
ตรงที่พี่ตองอยู่อะ หน้ามันเขียวขนาดนี้วะเนี่ย
Sending in an eagle.
ของกูนั่นคืออะไร
ไม่รู้ ไม่เห็นเท่ากับไม่มี
ข้างหลังมึงอะเพียบโคตร
ไม่เห็นแล้วก็ไม่มี
ข้างหน้าหรือตัวอะไร
หมูของมัน
ได้อยู่เนาะ
อะไรอยู่
ได้จริงหมด
เน้นวิ่งบนให้ ลมแกไปเรื่อย
โอ้
Requesting air support. Last reload.
เยอะมาก
Southeast. Requesting orbital strike.
ๆอะไรมันเยอะค่ะเนี่ยอ๋ออะไรวะนะ
แก๊ส
เด็กที่พบแมลงน่าเกลียดชิบหาย
โอ้ยเปิดระวังไปเนี่ย
Hello to democracy.
โอ้ยอยากได้กระสุนโอ้ย โอ้มีพอดีเหี้ย
ทำไมตัวนี้มันมืดจังอะมีเหตุอีกแล้วเหรอ
ผมระวังหลังเพียบเลย
เห็นแล้ว
Sending in an eagle.
ข้างหลังพี่เข้า ตายหาปะ
โอ้กูจะตาย
แก๊สไข่วะเนี่ย
ไม่รู้
ไม่ใช่แก๊สไอ้เหี้ย
Close.
ฮะ
ตาเจอ
เราเจอพิษเหรอ
เออ
อิมเพลด้วย
On my position.
สูตรมันแตกไปแล้ว
เออ อิมเพลเป็นจงกูได้สัตว์
Tagging location.
คุณเทลไหนวะ
ไม่รู้เหมือนกัน หามันไม่เจอไหม
เจอตัวมาแม่งไอ้ ไม่ตาย เดียวตาย ตายปะวะไม่ตาย
เออมีใครมาช่วยฉันอุดรูด้วยก็ดีนะ
ตอนนี้ยังไม่ทันตอนนี้วุ่นวายอยู่ ให้มันเปิดเผยดิ
เออ ไม่ตาย เออตายไอ้เหี้ย
โอ้ฟ้า
โอ้ย กูเยอะแล้วเกิน
ไฟไอ้เหี้ยอ๋อ
เอาปะไอ้เหี้ยตัวเด้งได้
มันกำลังไปพี่ตอง
ตรงพี่เยอะไหม
กรีดร้องอยู่อ่ะก็น่าจะเยอะอยู่
Rare sample acquired.
ต้องการป้อมปืนหรือไม่
Requesting sentry.
กูต้องการทุกอย่างเลยมาช่วยกูด้วย
เอาไป ไอ้เหี้ย emergency ว่ะ โอ้โห เยอะดิ
และใครปาอะไรลงพวกกูเนี่ย
เออเขียวๆใช่ไหม
แจ๊ด
เออ
อาเจอร์พี่ไม่ใช่ผม
Bug.
ใช่เหรอ
เออดิ นั่นน่ะเดินอ้วนอยู่ไหนไอ้เหี้ย
50 meters.
มาแล้วมาแล้วมาช่วยแล้วมาช่วยแล้ว เด็กแว้นมาแล้ว
ไม่ตาย
อีปวกโอ้โหเฮียมือจิบหาย โอ้โหกูก็ไม่กล้ายิงด้วยพี่ตองอยู่ตรงกู
Freedom.
อันนั้นแก๊สอะไรนะ หมดหรือยัง
เออใครว่างฝากรูน่ะไปเหลือเดียวแล้ว
เดี๋ยวดิ
กำลังไป
ไม่เห็น
กันหลังให้อยู่กันหลังให้อยู่ เออสวย
โอ้ย
เป็นไงบ้าง
กรีดร้องอยู่นาน
เออก็ใช้ได้ดิเด็กเขียวปอเลยเอาพี่ตอนกลับบ้านเลยถูกปะเรียกแล้วใครไม่เรียกพระพาย
ไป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  เปล่า
เอาพี่กูแจง โอ้
Rare sample acquired.
ในนี่คืออะไร นี่เนี่ย เฮลบอมเหรอ
300 meters.
แต่หัวแม่งเดี๋ยวกูโดนทิ้งไว้กลางทาง
อยากรู้ก็ยิงรถ
Requesting advanced weaponry. Calling down a sentry.
ที่อะไรวะ
เอลบอม
Requesting advanced
ETA
บีด
ปีด้วยเฮีย
Requesting air
เหมือนมีใครยิงอะไรลงมา
That's called democracy. Calling in orbital
500 500 โล
อ้า โอ้ กูรอดมาได้ไง
มีแมลงสองตัวกันให้ไง
Sending in an eagle.
โอ้ยเฮียเดี๋ยวหน้าปลาไม่ตัดหน้าปลาปีที่เป็น
โอ้โอ้โอ้เย็ดแม่เย็ดแม่เย็ดแม่
น่าชัดจังเลยใช่ไหม
คิดว่าใช่
อะไรวะ
ยังไม่ตายเลยทัชเจอร์
มีจัง
น่าจะหาแล้วแหละ
ตัวเหี้ยอะไรวะนะ
ทัชเจอร์
อะไรอีกอะ
เอาคุยกันก่อน คุยกันก่อน
Pelican 1 arriving at coordinates.
สวยงาม อะไรระเบิดดีวะ
Pelican 1 landing sequence initiated.
ฟัง
Watch where you're standing.
เออพี่ตอง
หืม
แต่ว่าไปไอ้กล่อง40 มิลนี่ตกใส่หัวคอหักปะ
เราไม่เจอต้องใส่กันเลยเหรอ
ตายสิ
Pelican 1 preparing to depart.
กล่องใหญ่
Shuttle launch in 20 seconds.
อิมแพคเออ
Pelican 1 beginning ascent.
อ่า เออเฟกโต
เพื่อความเท่
ชาติที่รับสุด ก็เป็นอีกครั้งที่ Helldivers ไม่เคยผิดพลาด หรือเปล่า ในการที่พี่กูกรีดร้องสุดเสียงโดยไม่มีใครหันไปมองแม้แต่คนเดียว
เห็นแล้วเราไม่มี
จริง
โคตรแย่เลย Suicide Mission Outstanding คาเจีย ส่งระเบิดใส่กันเจอกันใหม่ขอบคุณที่เสียเวลามาดู